ค่ะขอเชิญคุณจอมพักไปที่โต๊ะซักประวัติได้เลยค่ะ ค่ะขอเชิญนั่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอมพักนิ่มปฏิพัฒน์พงศ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงค่ะ
น้ำหนักห้าสิบห้าสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตวัดความดันนะคะ
ค่ะ
ค่ะวัดความดันเสร็จแล้วนะคะ มีความดันค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวน้องรอพบแพทย์สักครู่ค่ะ
จะเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะขอเชิญคุณจอมพักเข้าพบคุณหมอค่ะ
ไปก่อนนะมึงเดี๋ยวรอนี่นะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิกาสิริเกิดนะคะ ขออนุญาตซักประวัติเพื่อนำไปสู่การรักษาค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอมพักนิ่มปฏิพัฒน์พงศ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้คนไข้เป็นอะไรมาคะ
เอ่อมีอาการปวดที่หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ร้าวลงแขนค่ะ
แล้วคนไข้เป็นมากี่วันแล้วคะ
เป็นมาประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ แต่เมื่อเช้ามีอาการก็เลยมาหาคุณหมอค่ะ
ค่ะ ไหนคนไข้ลองชี้ตำแหน่งให้คุณหมอดูหน่อยค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วคนไข้มีอาการมากตอนไหนคะ
ส่วนใหญ่จะมีอาการมากตอนที่ทำงานหนักๆค่ะ แล้วก็มันจะปวดเป็นพัก
อ่า คนไข้ลองให้คะแนนความเจ็บกับคุณหมอหน่อยค่ะว่าอ่าเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ๆ เต็มสิบให้เจ็ดค่ะหมอ
อ๋อ ค่อนข้างรุนแรงเนาะอ่าแล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ก็มีหน้ามืดบ้างบางครั้งแล้วก็ใจสั่นค่ะ
มีเหงื่อซึมไหมคะ
เวลาใจสั่นก็มีเหงื่อซึมค่ะ
แล้วคนไข้มีประวัติแพ้ยาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เคยได้รับการผ่าตัดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อ่าที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ
รวมตัวดิฉันก็สี่คนค่ะ
อ่าแล้วในคนในบ้านนะคะมีคนป่วยเป็นโรคอะไรไหมคะ
เอ่อมีคุณตาป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หายดีหรือยังอาการกำเริบไหม
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะคุณตาใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ
ขออนุญาตนะคะแล้วคนไข้ประกอบอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านค่ะ
แล้วมีเรื่องให้คิดหรือเครียดไหมคะ
มีบ้างค่ะเพราะว่าธุรกิจก็มีปัญหาบ้างค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะหมอส่งกำลังใจให้ค่ะแล้วช่วงนี้คนไข้ดื่มสุราไหมคะ
นานๆครั้งค่ะ
ค่ะ เอ่อคนไข้มีประจำเดือนครั้งล่าสุดวันไหนคะ
อืมเดือนนี้วันที่สิบค่ะ
ค่ะ เอ่อคนไข้มีญาติมาด้วยไหมวันนี้
มีค่ะมากับพี่สาวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหมอขอพบญาติคนไข้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอเชิญญาติคุณจอมทัพค่ะ พบหมอค่ะ
ขอเชิญญาติคนไข้นั่งค่ะ ค่ะคือตอนนี้คนไข้มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ร้าวไปที่แขนข้างซ้ายหน้ามืดใจสั่นค่ะซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเดี๋ยวหมอจะส่งต่อไปยังแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ
แล้วฉันจะตายไหมหมอ
อ๋อไม่ค่ะแค่คนไข้มีภาวะเสี่ยงเฉยๆช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆค่ะแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่อย่าเครียดเยอะนะคะ เอ่อแล้วก็คนไข้มีอาการนอนไม่หลับร่วมด้วยใช่ไหมแล้วหมอจะให้ยาคลายเครียดนะคะเพื่อให้พักผ่อนค่ะ อ่าคุณพยาบาลคะพาคนไข้ไปรับยาแล้วก็รับใบส่งต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญคนไข้ค่ะ
ขอบคุณนะคะหมอ
ค่ะเชิญคุณวรัญญาเข้าพบคุณหมอค่ะ